ปีใหม่ที่ผ่านมาบ้านมาดามแป้ง
ค่ะ
ที่นนกุลไม่สามารถคว้าเงินมาให้เราแล้วแต่คว้าใจเราไปได้
เขาอาจจะอยากได้รางวัลมากกว่า
เป็นไงบ้างอาจารย์บอกว่าวันนั้นคนที่จะได้ก็คือมีพี่แอฟกับพี่อ้ำแต่ต้องเงียบที่สุดห้ามพูด แต่ทำไมถึงพลาดไปตกให้คนนั้นได้ไง
ไม่เป็นไรแอฟได้2 ปีซ้อนแล้ว2 ปีซ้อนแล้วก็
อันนี้คือคุยหรือว่าขิง
แต่เดี๋ยวปีหน้ากลับมาใหม่ ปีหน้าพร้อมเข้าชิงใหม่
อย่างปีที่ผ่านมามันผิดพลาดตรงไหนเพราะจริงๆพี่แอฟเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วแต่ทำไมอยู่ดีๆพี่อ้ำน้อยกว่าพูดน้อยกว่าเรา
ไม่จริงๆเราอะก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบว่า อยากแบบว่าก็จริงๆอย่างที่พูดเมื่อกี้คือได้มา2 ปีแล้วจะได้อีกปีก็เกรงใจเนาะ เดี๋ยวคนอื่นนะพูดเล่นนะคะ แต่ว่าเราส่งผู้ท้าชิงไปแล้วไง
เขาเลยบอกว่าผิดพลาดตรงที่ว่าเราร้องเพลงใช้เสียงเยอะไปหน่อยก็เลยแบบคลาดเคลื่อน
เป็นไปได้ปีหน้าไม่ร้องแล้วค่ะ
เออ
แต่เป็นมิติใหม่นะเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่เคยเห็น พี่แอฟโชว์ skill นี้การร้องเพลง
อ๋อไม่ได้โชว์ skill เพราะไม่มี skill เลย อยากมี skill เหมือนกันค่ะมีเมื่อไหร่จะโชว์ทันทีค่ะ
แต่เขาชื่นชมนะคะ เขาชื่นชมค่ะว่า
แอฟคิดว่าเขาน่าจะปลอบใจค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็คือถือว่าโชว์สปิริตละกันค่ะคือจะได้ให้รู้ว่า แอฟไม่ได้อายแต่ว่ามันลองไม่ได้จริงๆค่ะก็สนุกสนุกค่ะ
เรากังวลมาถ้าปีนี้ถ้าปลายปีนี้ก็ต้องจัดมาอีกกังวลอ้ำพี่อ้ำไหมครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะมีคนมานั่งข้างๆแล้วก็อีว่างไม่ว่างแล้ว
ก็ถ้าส่งของพี่อ้ำใช่ไหมคะ โอ้ทุกคนน่าจะยินดีมากๆเลยค่ะพี่อ้ำจะเอาเก้าอี้เพิ่มอีกกี่ตัวก็ ทุกคนพร้อมต้อนรับค่ะ
เขาบอกว่าเขาอยากมาขอเคล็ดลับจากเรา
โอ้โหใครกันแน่คะต้องขอเคล็ดลับ
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเขาดาวพร้อมกับวันเกิดน้องปีใหม่เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะก็ช่วงปีใหม่ก็จะเป็นช่วงที่เรา happy กันเป็นพิเศษค่ะเพราะว่ามันก็มีทั้งสองเทศกาลได้ฉลองปีใหม่ด้วยแล้วก็ฉลองวันเกิดลูกสาวด้วยค่ะ
ปีนี้ทำไมเลือกไปญี่ปุ่นคะพี่แอฟค่ะ
ทำไมถึงเลือกไปญี่ปุ่นจริงๆค่อนข้างกระทันหันแบบฉุกเฉินมากเลยค่ะทุกอย่างแบบกระทันหันไปหมดเลยค่ะจริงๆไม่ได้ plan ที่จะ
อืม
ไปเที่ยวต่างประเทศค่ะเพราะว่าก็หยุดไม่กี่วันหยุดแค่3-4 วันเองค่ะที่แอฟได้หยุดเพราะวันที่6แอฟก็ทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้
อืม
plan แต่อยู่ๆลูกสาวก็บอกว่าอยากเล่นหิมะ
อ่า
ก็เลยจองแบบทุกอย่างแบบด่วนมากๆคือถ้าไม่ได้ แอฟจองกับคุณแม่ของตรีน้องตรีพจน์นะคะก็คุณแม่ก็ช่วยจัดการให้ทุกอย่างอย่างแบบด่วนมากค่ะก็โชคดีที่ได้ไปเพราะจริงๆช่วงนั้นก็ทำอะไรกระทันหันก็ค่อนข้างยากค่ะ
อ่า ค่ะก็เลยพาน้องปีไปเล่นหิมะให้สมใจไปเลย
คนเยอะ ใช่ใช่ค่ะก็ วันเกิดปกติลูกไม่ค่อยขออะไรอะค่ะแล้วปีนี้เขาขอก็เลยอ่ะก็ได้ค่ะถึงแม้จะมีเวลาแค่3-4 วันก็ไปจริงๆอยู่ญี่ปุ่นแค่3 วันเอง
แล้วอ๋อ
3 วันก็เอา
ที่เหลือก็คือเดินทางใช่ไหมคะพี่แอฟ
ก็หยุดไป4 วันค่ะก็อยู่ญี่ปุ่น3
อืม
วัน
happy ไหมคะน้องปี
มากค่ะมากค่ะ happy มากค่ะ เพราะว่าเขาก็สงสารเขาอะคือทุกวันปีใหม่เขาก็ไม่มีโอกาสได้ฉลองวันเกิด
ค่ะ
กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็ไม่มีใครอยู่อะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็ไปเที่ยวหมด
แสดงว่าเป็นปีแสดงว่าเป็นของขวัญวันเกิดปีแรกที่น้องปีแบบอยากขอคุณแม่
ก็เหมือนจะเป็นปีแรกที่เขาขอนะคะเพราะว่าถ้าเป็นปีอื่นๆเราก็
อืมอืม
ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อุ๊ยจริงๆก็ชอบทุกอย่างค่ะเพราะว่า3 วันก็อัดแน่นเลยค่ะก็วันแรกก็อยู่โตเกียววันที่สองไปเล่นไป สกีรีสอร์ทแล้วก็วันที่สามก็ไปดิสนีย์แลนด์จบแล้วบินกลับ
อ่า
ค่ะ
เห็นว่าตอนที่บินไปเที่ยวกับคุณนนท์เจอเซอร์ไพรส์ที่สนามบิน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ยังไงพี่แอฟทำไมแบบ
เดี๋ยวคนเข้าใจผิดที่ว่าแฟนคลับมาส่งแล้วไม่ใช่ ค่ะ
แต่คนเห็นเยอะมาก
ก็บังเอิญเจอพี่ๆแฟนคลับค่ะอาจารย์พี่ๆน้องๆนะคะเยอะมากแล้วก็ไปก็ยังตกใจปีใหม่ก็ตกใจแล้วแต่ยังไงก็ต้องเดินเข้าทางนั้นเพราะว่าเป็นช่องเดียว ที่ต้องเดินเข้าก็เลยต้องเข้าก็ แต่ว่าทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ
ทุกคนก็เลยแซวว่ามาส่ง
เออก็เลยแบบขอโมเมไปหน่อยละกันว่าแบบเอ้ยเป็น moment แบบเราก็ไม่เคยมี moment แบบนี้มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะก็รู้เนอะเขาไม่ได้มารอเราแต่ว่าเขาก็ดีใจที่ได้เจอเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารัก
อืมอย่างนี้ที่ไปเล่นน่ะคือน้องเพิ่งเล่นครั้งแรกเลยเหรอครับ เล่นสกี
อ๋อใช่ค่ะเล่นสโนว์บอร์ดค่ะครั้งแรกเลยค่ะครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
ล้มไหมคะตกก็ล้ม
อ๋อแน่นอนค่ะ
แล้วคุณแม่ได้เล่น
แล้วพี่แอฟเล่นด้วยหรือเปล่าคะหรือว่า
เล่นด้วยค่ะเล่นด้วยก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะไม่เคย
แต่คลิปที่ลงไม่เห็นมีเราเลยอ่ะ
มีอาจจะสับสนแอฟกับปีหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็ตัวพอๆกันนะคะ
อ่า
ตัวใกล้เคียงกันแล้วใส่เสื้อเหมือนกันด้วย
อืมก็คือเล่นกับน้องพี่พิมพ์ด้วย
ใช่ค่ะใช่
ก็คือฝึกกันตรงนั้นเลยครูสอนกันตรงนั้นเลยเหรอครับหรือว่า
ใช่ค่ะก็โชคดีค่ะได้เจอกับทีม Japan มาเซค่ะก็
อืม
เขาก็ดูแลทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็ช่วยสอนก็มีครูประกบค่ะ
อืม
ก็ปีใหม่ก็ happy มากค่ะแล้วก็มีเพื่อนเรียนด้วยคือน้องพี่พิมพ์แต่ว่าน้องพี่พิมพ์เขาเป็นอยู่แล้วค่ะเขาไปมาบ่อยแล้วค่ะ
อืม
ก็มีปีใหม่ที่เพิ่งครั้งแรกค่ะ
คุณปีติดใจไหม
ติดใจค่ะเขาชอบค่ะ
อืม
อันนี้คือพี่ทิมนี่คือแบบบังเอิญเจอที่นู่นกันพอดีแบบเอ้ยเห็นแบบอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันหรือยังไงคะพี่แอฟ
บังเอิญไปช่วงเดียวกันค่ะค่ะแต่ว่ารู้ตั้งแต่ก่อนไปแล้วค่ะ
อ่าว่าไปญี่ปุ่นเหมือนกัน
ค่ะไม่ได้แบบ <laughs> อยู่ๆเดินบังเอิญชนกัน
ญี่ปุ่นใหญ่ขนาดนั้นเอา
ไปเจอที่ลานสกี
ไม่ ไม่ค่ะ
ไม่บังเอิญขนาดนั้นเนาะ
ไม่ได้เดินสวนกันเอ้ามาเหรอเอ้าไปอย่างนี้ไม่ใช่
พี่แอฟคะแล้วเห็นไหมคะว่า แต่มีคนเสียดายที่คลิปที่พี่แอฟลงไปอะค่ะที่เห็น
เห็นค่ะเห็นค่ะแอฟเห็นทุกอย่างค่ะ
อืม พี่แอฟเป็นยังไงบ้างกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์เรารู้สึกยังไงบ้างครับกับ
แอปรับรู้หมด
ที่เขานั่งอิน
อืม
อืมค่ะให้พูดยังไงดีคะ
เออรู้สึกไงบ้างครับพี่
ก็ แอฟรับรู้แล้วก็แคร์ความรู้สึกของทุกๆคนค่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันค่ะก็
อืม
จริงๆก็อยากทำให้ทุกคนเข้าใจ แล้วก็ แล้วก็มีความเข้าใจในพวกเราทุกๆคนนะคะเท่าที่จะเป็นไปได้เอาเป็นว่าถ้าเจอแล้วข้องใจหรืออะไรอยากคุยอยากถามได้หมดเลยค่ะแอฟพร้อมที่จะคุยกับทุกคนอยู่แล้วค่ะ
อืมแต่ทุกอย่างมันก็ชนะตรงที่ว่านนกุลมาเมน
มาเมน
หัวใจยิ้มอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจบ
สยบ
ก็คือเราทุกคน จะพูดว่าไงดีคะเราทุกคน happy ดีค่ะ
ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทุกคนเม้นคิดไปเอง
คิดอย่างที่ทุกคนคิด
ไม่ค่ะก็เลยอยากให้ทุกคน happy เหมือนเราทุกๆคนด้วยค่ะคือ
อืม
โดยเฉพาะปีใหม่แล้วอยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะแต่แอฟเข้าใจทุกคนนะคะคือบางคอมเมนต์ก็อาจจะเกิดจากความเป็นห่วงซึ่งเราก็รู้สึกดีใจนะคะที่มีคนเป็นห่วงเราเป็นห่วงนนท์หรือเป็นห่วงคุณทิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่ายังไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งอะไรกันและแอฟรู้สึกว่า ไม่ใช่ที่จะไม่รู้เลยว่าเวลาเราลงอะไรแบบนี้มันอาจจะมีผลกระทบบ้าง แต่ส่วนตัวของแอฟรู้สึกว่าไม่วันนี้ก็วันหน้ามันจะต้องมีอยู่ดีแล้วก็
อืม
แอฟคงไม่สบายใจถ้าเกิดว่า คือเราทำอะไรใช้ชีวิตตามธรรมชาติตามปกติแล้ว เราไม่ได้บอกกล่าวหรือเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติเราจะต้อง มีอะไรข้างหลังสมมุติคนบอกว่า อุ้ยก็แบบเงียบๆไปเลยอยากให้ใครรู้แบบไม่ต้องโพสต์ดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งแอฟรู้สึกว่าถ้าการที่แอฟ ต้องแอบต้องอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าอันนั้นนะยิ่งเป็นการที่ไม่ให้เกียรติเราหรือไม่ให้เกียรติคนที่เขารักแล้วเขามีน้ำใจกับเราค่ะ
อืม อืม
ต่างขอให้ เชื่อใจแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เชื่อใจแอฟค่ะ
อืมแล้วเป็นไงบ้างทำไมอยู่ดีคุณนนท์ถึงป่วย
ป่วย
ล่าสุดทำไมถึงป่วยอยู่ดีแบบ
<laughs> ทำไมถึงป่วยเหรอ
เออ
ก็
คนเกาหลีเขามีมางอแง
เอาไหวง่ายหรือว่ายังไง
ป่วยยังไง
ไม่แน่ใจแต่ก็อาจจะคือถ้าคิดเองก็น่าจะเป็นเพราะอากาศมั้งคะ
อืมเราเสียดายไหมครับปกติเราเป็นชอบเป็นคนส่งยาให้
นี่ก็หนาว
เขาอยู่ไกลอย่างนี้เราส่งยายังไง
เวลาเขาป่วย
เขาอยู่ไกลไปนิดนึง
เออป่วยแล้วอ้อนไหมคะ
หรือเขาต้องการกำลังใจยาใจหรือเปล่าคะพี่แอน
โอ้โห
อ๋อยอดถ้อย
ใจสั่น
ยาใจยาใจ
ใจสั่น
แปลว่าอะไรอะยาใจ
มันยังสับอะไรเนี่ย
ยาปกติไม่ได้แล้วต้องยาใจ
เออปกติ
ก็มันส่งยามันส่งไปไม่ได้ไงเป็นยาใจแทนกำลังใจอะไรเงี้ย
ก็ปกติพี่แอฟต้องเป็นคนส่งยาเป็นคนอะไรเงี้ยแต่วันนี้เขาอยู่ไกลมันต้องยังไงบ้าง
ค่ะ ก็อยากส่งค่ะ
ส่งไปยังคะ
ค่ะ
ส่งไปยังคะเนี่ยยาใจเนี่ย
คิดอยู่ว่าจะส่งใจหรือจะส่งอะไรคะ
อุ้ยคอมเมนต์ถามเขาอ้อนไหมครับ
เออเวลาเขาป่วยเขาอ้อนไหม
ยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะ
อ่านแล้วแต่ทางบ้าน
อ่านแล้วเหรอ
แอฟก็ยังไม่ได้อ่านเลย
อ่านให้แล้ว
อ่านให้แล้ว
เออเขาอ้อนเนาะเออเขาอยู่ไกลจะเขาอ้อนไหม
นี่นนงงเลยนนไม่ได้
มีไหมคะคนป่วยมีงองแงมีอ้อนไหม
ก็คงเขาไม่ใช่แนวนั้นนะคะ แต่ว่าก็เป็นห่วงค่ะ ค่ะ เราคุยกันทุกวันค่ะ ก็เป็นห่วงอยู่แล้วค่ะ
พี่แอฟหันไปทางนู้นพี่แอฟหันไปทางนู้น
ไม่กล้าหัน ไม่หลงกล